ค่ะ นักเรียนสวัสดีเช้าวันพุธที่ 29 ธันวาคม พศ 2564 นะคะ นักเรียนคะวันนี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง about me หรือตัวของฉัน นักเรียนเปิดใบงานหน้านี้นะคะเล่มใบงานเล่มที่คุณครูแจกไปหน้าปกสีเขียวนะคะให้นักเรียนดูสองหน้าประกอบกันก่อนที่นักเรียนจะไปเติมคำลงในใบงานนักเรียนมาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ Head ศีรษะ Head ศีรษะ Hair ผม Hair ผม Eye ตา Eye ตา Eyebrows คิ้ว Eyebrow คิ้ว Ear หู Ear หู ต่อมาคำนี้ค่ะ Nose จมูก Nose จมูก ต่อมาคำนี้ค่ะ Mouth ปาก Mouth ปาก ต่อมาคำนี้ค่ะ Neck คอ Neck คอ ต่อมาคำนี้ค่ะ Shoulder ไหล่ Shoulder ไหล่ ต่อมาคำนี้ค่ะ Arm แขน Arm แขน มาคำนี้ค่ะ Elbow ข้อศอก Elbow ข้อศอก ต่อมาค่ะ Hand มือ Hand มือ ต่อมาค่ะ Finger นิ้วมือ Finger นิ้วมือ ต่อมาค่ะ Knee เข่า Knee เข่า ต่อมาค่ะ Legs ขา Legs ขา ต่อมาค่ะ Foot เท้า Foot เท้า ต่อมาค่ะ Toes นิ้วเท้า Toe นิ้วเท้า นักเรียนคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้ให้นักเรียนทำใบงานหน้านี้นะคะในแบบฝึกหัด โดยให้นักเรียนเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปตอนนั่งเรียน ถ่ายรูปผลงานตนเอง แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับผลงานตนเองด้วยนะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งรูปลงในไลน์กลุ่มได้เลยสำหรับวันนี้พอแค่นี้เราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ